ครับ สวัสดีครับ นี่ผม เขยหล่าเมืองศรีภูมิ ในมา เยียนทางระยองครับ มาขึ้นบ้านไม้น้อง มาตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่บ้านนี่รีวิว <laughs> นี่ครับหมู่บ้านครับ มาได้กลับครับ โอ้ยเลขก็บ่ถือ ครับกินข้าวแรงแล้วตั้งสิกลับครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบ้านกันครับว่าที่บ้านเป็นไง ไปเลยครับไปเลยครับ ซื้อหมู่บ้านยังกับว่ารู้ครับ เบิ่งครับ บรรยากาศยามแลง หนาอยู่ด้วยครับ นี่ครับบรรยากาศยามค่ำแลงครับ หลังจาก ขึ้นบ้านแล้ว นี่เสียบอดแล้วครับ <laughs> เสียบอดสิงห์บรรทุก <laughs> บอสทานสปอร์ต
แม่ได้ลูก เพื่อเก็บลงไปแล้วบ้านนี้
มันนี่ดีฟ้าเลยนะ
อะไร โอ้โหมีความหมูกระทะเลย
เหนียวอ่ะ
ก็สายกินออกความมันติด
บอลมันติดบางมีซื้อ
ได้กลับบ้านง่ายบ่เนาะทีนี้
เอาไม่แม่หมูมา
อย่าเอาไปไม่เอาเม็ดออกก่อน
ยายจอย
ขยะบอก
ไปไหนครับไปทะเล
ไปทะเลบ่ได้กินปลาหมึก
บ่ได้กินปลาหมึกไปหยังมันอยู่ในทะเลจับบ่ได้
แม่น
แต่กินไก่ย่างแทน
กินได้ยากไม่กินหมูกระทะแทน
โอ้ตายแล้ว
ซิกแกนกูนี่มันสู
ปืนเนี่ย
กำลังเห็นได้กินแรงครับ นี่ครับแกม
ไปแขกอยู่ใส่วะ
นี่หลังบ้านประมาณนี้ครับ
เอาไปแขกกูว่าหันอยู่นี่ไปใส่วะ
ไม่ยัง
ฮะไปยี่หรอ
อ้อมบ่
ไปแขกอยู่ใส่เห็นวะตัวนี้ไปแขกกูนี่
นี่ผัดเย็นครับเดี๋ยวเย็นมาจากบ้าน บรรยากาศดีครับ ให้ของมึงในเฮียน
ไปอยู่ในเฮือนแล้วเขาได้สีแดง อันใด
เด็กน้อยรับไปแล้วหนึ่ง
นี่ผมยิบกินในแสนหนึ่ง เรากลับไทยได้20,000เพื่อน
นั่นแหละมันมูมันเห็น
ว่างหัวหน้าเพื่อน โรงงานเปิดใหม่เด้
แล้วโรงงานเปิดตอนนี้วัน
เขาส่งกันไปเกียรติ
บรรยากาศยังก็แรงครับ
แต่โรงงานเปิดไม่ไปสมัครเลย ไม่ได้ตำแหน่งเนี่ย
ผู้ใดไปสมัครก่อนคนนั้นจะเกียรติเอาส่งกันไปเกียรติไปไหนกัน
หนาอยู่ครับ
ไปเรียนงานนี่ กลับมาไทยเดี๋ยวล่องหนา ชิมมาเลยไปสมัครน้ำ
อ๋อส่วนมากเด็กหน่อยรุ่นมูนี่ไม่มีพวกปวส
โอ้นางเป่า ขวดแฟนตาแดงคือ เป็นไงถือว่าเด็ก
ถึงเรียก100ได้แป้นตาขวดหนึ่งเลย
โอ้เป็นได้เลียตัวเนี่ย
นายเนาะ
แค่ตากวันเดียว
แป้นตาขวดหนึ่ง
เป็นได้เลียตัวเดียวโอ้ตาย
คือมาเบิ้งเขา
น้องไล่หนวดแค่น้ำจิ้มแซ่บๆนะจ๊ะ ครับ เออน้องไล่หนวดจิ้มน้ำจิ้มคมๆมั้ง
มีเกลือมีข้าวคั่วก็มีแม่นบอก
เอาความนี่
ฮะ
พูดไม่เกียงอยู่นี่
เอานี่เอาเอา
นี่นี่ให้พักเนี่ย เอาออกเลย เอาออก
เมนูเด็ดครับผัดเย็น เห็นมาจากบ้าน เอียนเอียน
ถึงเรียกเงียบ ใจอะไรที่ลอยรถ ที่ลอย ใจอะไร
ต้มยังไง
ปิดที่คุณป้า
เอานั้นมันยกเป็นอันนั้นบ่หมูกระทะ
ปิดก่อนปิดก่อน ได้น้ำปลาอยู่ใส่หรอปะ พอน้ำปลาไม่ขวด
โอ้ยแม่ฟองกับตาไหม
ที่ได้ยินแค่วันน้ำปลาเบิดของเรา
โอ้น้ำปลาเบิดมันรักที่นี่อยู่
ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
ทำไมเดี๋ยว